เผยสาเหตุ ดร.ปราโมทย์ ธรรมพนิชวัฒน์ รองปธ.แผนกคดียาเสพติดศาลอุทธรณ์จบชีวิต หลังพบรอยแผลถูกยิงที่ศีรษะเสียชีวิตภายในบ้านพัก สืบเนื่องมาจากกรณีพบร่าง ดร.ปราโมทย์ ธรรมพนิชวัฒน์ รองปธ.แผนกคดียาเสพติดศาลอุทธรณ์ เสียชีวิตในบ้านพักย่านมหาวิทยาลัยราชภัฏจันทร์เกษม ล่าสุดมีการเปิดเผยสาเหตุการเสียชีวิตของ ดร.ปราโมทย์พบแผลถูกปืนยิงที่ศีรษะ โดยมีรายงานจากทางด้านกรุงเทพธุรกิจระบุว่าสาเหตุการเสียชีวิตดร.ปราโมทย์ ธรรมพนิชวัฒน์ รองปธ.แผนกคดียาเสพติดศาลอุทธรณ์โดยพบร่างเมื่อวันที่ 7 มิถุนายน 2566 เวลา 21:30 น.คาดใช้อาวุธปืนยิงตัวตายในบ้านพักย่านพหลโยธิน ตำรวจสน.พหลโยธินได้รับแจ้งจึงเข้าตรวจสอบเหตุ เมื่อไปถึงพบร่างดร.ปราโมทย์ในสภาพสวมเสื้อแจ็คเก็ตแขนยาว สีดำนุ่งกางเกงขาสั้นสีกรม นั่งเสียชีวิตอยู่บนโซฟาโดยพบบาดแผลถูกยิงด้วยอาวุธปืนที่ศีรษะ และยังพบอาวุธปืนตกอยู่ที่ลำตัว จึงรวบรวมไว้เป็นหลักฐาน พันตำรวจเอกชิษณุพงศ์สุริยานนท์ผู้กำกับการสน.พหลโยธิน เผยหลังสืบสวนเบื้องต้นคาดว่าเป็นการฆ่าตัวตายเอง โดยพบว่าผู้เสียชีวิตอาศัยอยู่คนเดียว และสาเหตุเนื่องจากมีภาวะความเครียดสะสม แต่อย่างไรก็ตามตำรวจจะทำการส่งศพชันสูตรพร้อมหาคราบเขม่าวดินปืนที่โรงพยาบาลตำรวจ เพื่อหาสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้จริงต่อไป สำหรับประวัติของดร.ปราโมทย์เป็นศิษย์เก่านักเรียนเบญจมบพิตรได้รับเชิดชูเกียรติ คนดีศรีเบญจมบพิตรจากสมาคมนักเรียนเก่าเบญจมบพิตรในพระบรมราชูปถัมภ์ ปัจจุบันก่อนเสียชีวิตมีตำแหน่งรองประธานแผนกคดียาเสพติดศาลอุทธรณ์ เริ่มต้นชีวิตราชการเมื่อปี 2534 เป็นผู้พิพากษาศาลจังหวัดเชียงรายศรีสะเกษนครนายกจนล่าสุดปี 2563 มีตำแหน่งผู้ช่วยผู้พิพากษาศาลฎีกา ที่มากรุงเทพธุรกิจ